สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้มาชมพระสมเด็จนะครับ เกศไชโยนะครับ พิมพ์7ชั้นนิยมกันนะครับ สวยมากๆนะครับ พิมพ์7ชั้นนิยม A นะครับ ไปชมกันนะครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ พิมพ์7ชั้นนิยม A นะครับ สวยมากนะครับ สมบูรณ์ด้วยนะครับ ตำหนิองค์นี้มีครบหลายจุดเลยนะครับ มาชมกันนะครับ แป๊บหนึ่ง ตำหนิองค์นี้ครบหลายจุดนะครับตำหนิดีมากนะครับ มาศึกษามาชมกันได้นะครับ พระสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ ขาตั้งกล้องอยู่อีกบ้านหนึ่งก็ไม่ได้เอามาสักที ไม่ได้ไลฟ์มานานแล้วนะครับ หยุดนะครับ มัวไป หลงไหลของเก่านะครับ โอ่งมั่งไหมั่ง โอเคนะครับ รับชมกันไม่สว่างมากนะครับ แต่ว่าพระแท้นะครับ อากาศครึ้มๆแล้ววันนี้ฝนจะตกนะครับ เดี๋ยวผมขยับใหม่นะครับ มาใกล้ๆหน่อย วันนี้ใช้ แก้วรองกันไป ชมกันนะครับ เดี๋ยวผมขยับไฟใหม่จะได้สวยๆกว่าเดิม เดี๋ยวเปลี่ยนปลั๊กแป๊บ ไม่เตรียมให้ดีทุกครั้งเลย นึกอยากไลฟ์ก็ไลฟ์นะครับ ไม่ค่อยได้เตรียมพร้อมอะไรนะครับ มัวดูแต่โอ่งไหนะ พอได้เห็นแล้วนะครับ เอาชัดๆไป มาดูนะครับพระสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ พิมพ์7ชั้นนิยมนะครับ นิยม A นะครับ ดูนะครับ ดูกรอบกระจกก่อนเลยแล้วกัน รอบนอกนะครับ นี่นะครับ จะขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วก็เว้าเข้าเว้าออก เว้าเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ป้านออกนะครับ แล้วตรงนี้มี ตรงนี้เวลาเขางัดขึ้นมาเนี่ย บางองค์จะเป็นรอยอย่างนี้นะครับ เอาไม้คาไว้หรืออะไรคาไว้แถวๆนี้ แล้วก็งัดออกเวลาพระแห้งนะครับ อันนี้ก็ ดูนะครับ กรอบกระจกนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้จะสูงพอด้านนี้นะครับ บางองค์ก็จะโค้งนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบุ๋มนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร่อง ระหว่างกรอบกระจกเนี่ยครับ กับผนังด้านนอกเนี่ยครับ ก็ชมกันนะครับนี่ ตรงนี้บางองค์ก็จะตรงนี้จะเป็นชัดเป็นธงชัดๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงนี้แบนๆนะครับบางองค์ก็จะเป็นแบบเส้นเกยมาอย่างนี้นะครับ อันนี้องค์นี้ เส้นบังคับแม่พิมพ์ด้านล่างชัดเจนนะครับยังอยู่เลย ไม่มีการขัดฝนนะครับบางองค์ก็ขัดฝนออกไปนะครับ เส้นฐานล่างนะครับ จดซุ้มนะครับซุ้มชนซุ้มนะครับ7ชั้นนิยมนะครับ แล้วก็จะเป็นเนี่ยเนื้อเกินตรงนี้จะมีตรงนี้จะหนาลงมา ชมนะตรงนี้จะมีติ่งนะครับตรงฐานที่2นะครับ ติ่งขึ้นมาโผล่มาตรงนี้นะครับ สว่างไปเปล่า แล้วก็มาดูหน้า มาดูซุ้มก่อนนะครับซุ้มก็จะขึ้นตรงมานะครับ โค้งลงมานะครับ ถ้าเป็นพระสมัยก่อนเนี่ยใช้มือมั่งอะไรบ้างเนี่ยตรงนี้ก็จะแบนติดกันบ้างอะไรบ้างนะครับ จะไม่ค่อยสวยเป๊ะๆเท่าไหร่แต่ว่าพิมพ์จะเป๊ะนะครับ อันนี้หน้าพระพักตร์นะครับนี่เกศนะครับเหมือนเปลวไฟนะครับเหมือนปีกล้วยอะไรเงี้ยครับ นี่หูใบสี7ชั้นนิยมนะครับฝั่งนี้จะชิดหน่อยฝั่งนี้จะห่างหน่อย ในตามซอกๆเนี่ยครับก็จะมีเส้นๆนิดๆหน่อยๆครับ ฐานชั้นที่2อันนี้ครับเป็นอย่างนี้นะครับนี่ขึ้นไล่ขึ้นเลยแล้วนี่ไม่ต้องอธิบายเยอะผมอธิบายไปเยอะหลายคลิปแล้วนะครับ ก็จะรูปลักษณ์จะแตกต่างกันไปนะครับ ของวัดเกศไชโยนะครับ เป็นพระ สร้างนะครับมันก็มีหลายบล็อกนะครับ7ชั้นนิยมนะครับ อันนี้นะครับดูนะครับเนี่ยก็จะเป็นโค้งเป็นยอดธงตรงนี้นะครับ มองมุมนี้จะเห็นง่ายหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นโค้งเว้านะครับบางองค์ก็ปาดตรง เป็นอีกพิมพ์ก็ตัดตรงตรงนี้สูงตรงนี้ฝั่งนู้นต่ำนะครับ <coughs> พระสวยนะครับเข่าตรงนี้ก็จะยกนะครับตรงนี้ก็จะ โค้งเว้ามาตรงนี้ก็จะยกเหมือนกันนะครับ ตรงนี้บางองค์ก็จะเต็มๆก็จะมีงุ้มลงหน่อยหนึ่ง อันนี้ติ่งเห็นชัดๆเลยนะครับ บางองค์ก็แหลมบางองค์ก็ทู่ๆนะครับ พระแท้ดูง่ายเดี๋ยวผมส่องกับกล้อง 1200X ให้ชมด้วยนะครับ เนื้อหานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นบังคับแม่พิมพ์ ยังคาลำไหลอยู่นะครับ ถ้าบางองค์ก็จะขัดฝนออกไปก็มีครับไม่ยึดติดนะครับพระสมเด็จเราดูที่เนื้อก็ดูที่พิมพ์โอเคใช่ว่าเป็นวัดเกตก็โอเคแล้ว ลำคอนะครับดูนะครับคมชัดนะครับ หน้าพระพักตร์นะครับแล้วก็วงแขนจะสวยเว้าสวยนะครับ ดูรากฟันนะครับดูตรงนี้นะครับอันนี้แกะแม่พิมพ์บอกนี้ก็สวยนะครับ ลงมาจด กับวงแขนนะครับ บางองค์ก็จะไม่ถึงบางองค์ก็ถึงนะครับ อันนี้จดวงแขนนะครับ ดูนะครับพิมพ์นี้สวยนะครับองค์นี้ถือว่าดีมากเลยนะครับ ผมชอบเลย นั่นไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะครับอันนี้พระถูกพิมพ์นะครับ พระสวยมากนะครับ นี่ เดี๋ยวก็ส่องกับกล้องพันทองเล็กให้ชมอันนี้มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง สวยมากนะครับ อันนี้ขอบข้างนะครับ มีคนถามราคามาเยอะนะครับผม ลองโพสต์ดูในลงหน้าเฟซบ้างอะไรบ้างนะครับมีคนถามราคามาเยอะมากตรงนี้ แต่ว่า บางคนก็ไม่รู้หรอกว่า ผมเป็นไงไงเงี้ย ก็คิดว่าเด็กธรรมดาคนหนึ่งนะครับคงแบบปล่อยหลุดมั้งอะไรเงี้ยเด็กมันคงมาโพสต์ขาย หลายแสนนะครับไม่ได้ปล่อยแค่500 พันนะครับ ก็ลองอย่างเชิงดูคนถามเช่ากันมาเยอะมากนะครับ แกล้งดูที่ว่าใครจะ ดูพระเป็นนะครับแต่ก็มีคนดูเป็นนะครับ นี่ อย่างสมมุติว่าองค์เนี้ยเป็นพิมพ์นิยมใช่ไหม เนื้อเกินตรงเนี้ยถามว่ามีไหม บางองค์ก็ไม่มีบางองค์ก็มีนะครับไม่เฉพาะเจาะจงนะครับ องค์นี้ก็มีรอยนิดๆจ้ำๆนิดๆหน่อยๆเนี่ยตรงเนี้ยแต่ว่าไม่จำเป็นหรอกครับพระสมเด็จเกศเป็นพระเนื้อผงนะครับมัน แล้วแต่ว่าองค์ไหนจะขัดฝนกันยังไงแต่งกันยังไงนะครับ บางองค์ก็มีบางองค์ก็ไม่มีนะครับ แต่เราดูเนื้อที่เนื้อหาพระแล้วก็พิมพ์นะครับพระองค์นี้สวยมากเนื้อนุ่มและพระไม่ได้ใช้นะครับ เก็บสภาพดีนะครับ พระโบราณ พบกับจ๊อยอ่างทองนะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับกดแชร์กันด้วยนะครับนานๆจะลงที เดี๋ยวมีพระเหรียญพระเกจิให้ชมอีกอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องกับกล้องพันทองเล็กกันนะครับโอ้โหผมไม่ได้เอาขามาไม่เป็นไรครับ เราดูมวลสารได้นะครับพระพวกนี้ ไม่ได้ มีชื่อเสียงอะไรนะครับใครจะเช่าพระผมนี่ต้องทำใจหน่อยครับเราเช่ากันด้วยที่ตานะครับดูกันที่ตานะครับ ถ้าเชื่อใจผมก็เช่ากับผมถ้าไม่เชื่อใจก็ไม่ต้องเช่านะครับเพราะผมเป็นคนเด็กธรรมดานะครับไม่ได้มีใบเซอร์ไม่มีอะไรนะครับ ไม่ได้เข้ากับวงการพระไหนนะครับผมอยู่กับวงการจ๊อยอ่างทองอยู่คนเดียวนะครับ ใครดูพระเป็นก็มาเช่านะครับใครดูไม่เป็นก็ไม่ต้องเช่านะครับ มีปัญหาตอนหลัง ไม่เพราะว่า เซียนพระทุกคนนะครับผมคุยกับหลายๆคนมาแล้วที่เล่นพระเขาบอกว่า จอยต่อให้เราพระเราแท้แค่ไหนนะครับ ทุกคนนะครับก็อยากจะปล่อยพระตัวเองนะครับบางคนก็เอาพระเราไปออกใบเซอร์ขอไปเช็คได้ไหมแต่ว่าจริงๆแล้ว พระเอาไปออกใบเซอร์ถามว่าเอาไปได้โอเคแต่ว่าเขาจะให้คุณเขาจะไปดูพระคุณแท้หรือเปล่าแล้วนั่นแหละ เพราะว่าใครๆก็อยากปล่อยพระตัวเองผมก็ถามอาคนหนึ่งบอกว่าอาทำไมไม่เช่าพระร้านที่อาไปเช็คอะเขาก็มีพระเยอะแยะ โอ้ยใครจะเช่าไปได้ราคาหลักล้านทั้งนั้นเลยอ้าวแล้วมาเช่าผม 5,000 เนี่ยยังให้ผมออกใบเซอร์ให้อีกดู แล้วก็เอาพระเรา เช่าเรา100,000เนี่ยจะเอาพระเราไปเช็คนู่นเช็คนี่ ไม่มีร้านไหนหรอกครับบอกว่าพระ ที่คุณเอาไปบอกว่าพระแท้ครับ ใครก็อยากจะปล่อยพระตัวเองกันทั้งนั้นแหละครับ พูดตรงๆเลยเนี่ยพูดกันจะเอาใจมาพูดกันนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมาส่งรูปมาหาเช็คกับผมเนี่ย ผมยินดีนะผมพูดความจริงนะครับผมไม่โกหกใครนะครับ ผมจะปล่อยได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรผมไม่ได้ซีเรียส อันนี้เป็นเนื้อหานะครับมวลสารนะครับ พระองค์นี้สวยมากนะครับ ดูกันเองนะครับ ชอบก็กดถูกใจนะครับไม่ชอบก็กดผ่านไปนะครับใครจะสวดใครจะว่าก็แล้วแต่ผมไม่ได้แคร์ใครนะครับ นี่นะครับ แต่หาดูให้ได้แบบนี้นะครับถ้าดูอยากศึกษาก็ศึกษาไปได้นะครับผมพูดแค่นี้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่อยากศึกษาก็ปล่อยผ่านไป จากเด็กอ่างทองนี่แหละครับวัดเกศไชโยเนี่ยครับ อันนี้นะครับดูนะครับมวลสาร ดีๆนะครับ ถ้า พูดตามหลักความจริงเลยนะครับ มาดูที่บ้านผมถ้าเกิดมาส่องกล้องเนี้ยจะดูชัดกว่าเพราะว่านี่ผมก็ผ่านโทรศัพท์อีกทีหนึ่งนะครับ ไอ องค์เขียวลอกๆไว้นั้นนะที่ผม เก็บไว้เพราะอะไรรู้ครับ เราดูเนื้อวัดบางขุนพรหมก็ดูให้เป็นแบบนั้นได้เหมือนกันใกล้ๆเคียงกันดูเนื้อพระได้เหมือนกันองค์เก่าๆอย่างองค์จีนเซี่ยงไฮ้นะครับ ที่เป็นรูปเซียนแปะเก่าๆนะครับ ก็ดู เคลือบได้นะครับเป็นเหมือนขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคลจะยุคเดียวกันนะครับ เพราะว่ามากับพวกเรือสำเภาสมัยก่อนนี่ โอเคนะครับ นี่ชมกันนะครับ ตรงนี้ เป็น ผนังบนนะครับนี่ ผนังบน ตรงเนี้ยจะเป็นบุ่มนิดนึงเนี่ยเป็นบุ่มรอบๆนี้ เนี่ยมวลสารเนี่ยเยอะแยะหมดเม็ดดำเม็ดอะไรเนี่ยมีเนี่ย แล้วตอนนี้ พอเป็นบุ่มนิดนึงปุ๊บ ตรงนี้เป็นซุ้มนะครับ แต่ละระดับเราจะให้ชัดเราก็ต้องซูมอีก อันนี้เป็นซุ้ม รอบๆเลยนี่ครับนี่ซุ้ม มีเพชรมีพลอยผสมผสานนี่ครับอันไหนที่เป็นเงินเป็นเพชรเป็นพลอยจะเป็นวงนะครับ นี่เป็นซุ้มนะครับ รอบๆซุ้มก็จะลึกนะครับก็จะมีคราบกังนะครับเพราะว่าจุดที่ไม่สัมผัสกับอะไรนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นเพชรนะครับเพชรพลอยตำนะครับนี่ก็จะเป็นวงนะครับ จะวาวไม่ใช่เงินนะครับเงินก็อีกอย่างหนึ่ง จะวาวคนละแบบกันนะครับอันนี้เป็นหน้าพระพักตร์นะครับ มีมวลสารมีเนี่ยแดงๆอยู่ใน ใบหน้านะครับ เนี่ยเป็นเหมือนมวลสารสบู่เลือดหรืออะไรผมไม่รู้หรือว่าเป็นพลอยตำ เม็ด หินแร่ อะไรก็แล้วก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้เป็นเกศนะครับเกศเป็นเหมือนขายปีนะครับ นี่ปีหรือปีกล้วยเปลวเทียนเปลวไฟนะครับ พระองค์นี้ธรรมชาตินะครับดูง่ายนะครับ ดูมวลสารดูอะไรเงี้ยดูง่ายพระองค์นี้พระสวยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องใกล้ๆก็ได้ให้ชมกันดูเนื้อชัดๆดูมวลสารชัดๆนะครับ แต่ใกล้ไปกับบางทีก็ดูยากนะครับมันทำให้กล้องเบลอได้ ลองดูกันนะครับ นี่ครับ พระสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยวัดเกศไชโยวัดระฆังเนี่ยจะไม่ต่างกันมากนะครับแต่ขึ้นอยู่กับเนื้อพระว่าจะโทนไหนนะครับ เพราะว่าวัดระฆังก็สร้างหลายโทนนะวัดเกศก็สร้างประมาณ 3-4 เนื้อนะครับ แล้วแต่ยุคแล้วแต่สมัยนะครับ มวลสารจัดจ้านนะครับพระแท้ ดูกันนะครับ ตอนที่ผมลง YouTube ครั้งแรกๆเนี่ยก็มีคนมาว่าผมไอ้พวกที่มาว่าในพวกเซียนพระทั้งนั้นนะครับ <laughs> ชาวบ้านมีแต่มาชมไอ้พวกเซียนพระเนี่ยเปิดร้านพระไอ้พวกเก่าๆเนี่ย นั่นแหละ จะเหยียบ <laughs> พวกคนอื่นได้ดีกว่า พอดีผมมันอยู่เฉยๆของผมเนี่ยผมอยู่อ่างทองครับ อันนี้เป็นร่องรักแร้นะครับ อยากศึกษาก็ดูกันไปนะครับผมไม่ซีเรียสอะไรนะครับ เซียนพระบางคนก็ดีนะครับบางคนก็ไม่ดี มี ทั้งดีและไม่ดีนะครับผสมผสานกันไปก็เลือกคบกันเอาเองนะครับ ด้วยดุลพินิจอันนี้ร่องรักแร้นะครับ ด้านขวานะครับดูนี่มวลสารเยอะมากมีคราบกังเพราะว่าจุดที่ไม่สัมผัสกับอะไรนะครับ อันนี้เป็นวงแขนนะครับ เนี่ยเรามองพระผิวเผินมันไม่เหมือนแบบพระเรียบไม่มีอะไรนะครับแต่เราต้องมาส่องกับกล้องดูนะครับก็ช่วยได้นะครับกล้องตัวนี้ มันไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับตัวนี้ผมซื้อมา 2,500 มันซื้อมา2ตัวมั้งพอตัวมีส่วนลดนะครับกล้องอันนี้มาจากส่งมาจากจีนนะครับ ก็เลยได้ถูก 1,900 ส่วนลด นี่ดูนะครับ อยู่ในพระนะครับ แต่ละองค์ก็จะแตกต่างกันไปไม่จำเป็นว่าจะต้องมีทุกองค์นะครับแต่ว่าเนื้อเราต้องดูให้ใกล้เคียงกันมวลสารเราต้องดูให้เหมือนกัน ในพระสมเด็จ มัน ฟ้องมีบางสิ่งบางอย่างฟ้องเราได้นะครับ นี่ ถ้าอย่างนี้มันชัดมันลั่นไปแล้วก็ดูห่างๆได้เหมือนกัน หรือจะเอาขึ้นสูงก็มองได้เต็มองค์ได้เหมือนกัน บางองค์ก็มีเพชรพลอยตำมาบางองค์ก็มีหยกตำมาผสมผสานมา แต่หยกส่วนมากจะเป็นวัดระฆังนะครับที่มีนะครับ วัดเกศส่วนมากได้ดีก็ ตะไบเงินตะไบทองแล้วก็เพชรนิดๆหน่อยๆนะครับ มวลสารนะครับ เรามองตาเปล่าไม่เห็นนะครับนี่ครับ ผมก็พยายามหาเวลานะครับตอนนี้กำลังหลงไหลของเก่าอยู่ <laughs> ไม่ค่อยได้ไปไหนหาของเก่าอย่างเดียวร้านพระไม่อยู่ บ้านไม่อยู่ ตะเวนครับอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรี สุพรรณบุรีไปเรื่อย นี่นะครับ สวยงามมากนะพระเก่านะครับ ขอบคุณนะครับมีอาท่านหนึ่งครับก็โทรมาหาเมื่อวาน ก็ให้กำลังใจผมก็ดีใจนะครับ ผมก็เด็กอ่างทองแท้ๆเลยนะครับ บ้านเกิดอยู่อ่างทองเนี่ยอยู่แสวงหานะครับดอนกลางนะครับ มาเที่ยวมาชมกันได้นะครับมีที่จอดรถมีเรือให้ชมนะครับ เรือไม้เก่าๆเรือพายม้าเรือเป็ดเรืออะไรเยอะแยะหมดโอ่งเอิงเซี่ยงไฮ้ ไหหลำเขียวก็มีให้ชมนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากชมโอ่งเยอะๆต้องไป อยุธยานะครับวัดเชิงท่านะครับ บ้านป่าเกษมนะครับ อันนั้นเยอะแน่นอนนะครับ สนิทกันนะครับ นี่ มีเซียนพระก็เคยเช่าพระกับป่าเกษมไปองค์หลวงพ่อกันนะครับแต่ว่าเช่าไปองค์เดียวไปถอดแบบหลายหลายองค์เหมือนกันไปสร้างถอดแบบไว้แต่ผมไม่เกียจจะพูดว่าใคร เลวร้าย นี่นะครับ วงแขนนะครับนี่พื้นด้านในนะครับนี่สวยสวยงามมากนะครับ ใคร นี่ชมกันนะครับ มวลสารนะครับเม็ดดำนี่ แดงมีนะครับ องค์นี้มีเขียวด้วยเขียวฟ้าเนี่ยเหมือน มวลสารเนี่ยอาจจะเป็นพลอยก็ได้นะครับพลอย ไพลินนะครับตำมาหรืออาจ นี่ถ้าเกิดเป็นนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับพลอยไพลินนะครับอันนี้เป็นพลอยบอแร่นะครับเมืองกาญนะครับ ก็เนี่ยเรามาเปรียบเทียบกัน เดี๋ยวตะลวงแตก <laughs> ซื้อมาแพงด้วย นี่ อันนี้พลอยสีเนี้ยเรา รัชกาลที่5ใส่นะครับพลอยบูเนี่ยครับสีเนี้ย โอเคนะครับดูต่อ อันนี้ก็เป็นมวลสารสวยงามนะครับพระ หา องค์หนึ่ง ไม่ได้หาง่ายนะครับผมก็โอ้โห เมื่อก่อนนี้ หายากมากเลย แต่มันจะมีช่วงเศรษฐกิจตกต่ำเนี่ยแหละคนก็เริ่มแบบว่าบางคนเขาลงทุนเยอะที่บ้านเขาตอนนี้ มันไม่ได้รายได้ไม่เหมือนก่อนนะครับก็แบบว่าก็ไม่รู้ทำไงก็เรียกผมไปดูพระอย่างเงี้ยผมก็เช่ามา นี่นะครับมวลสาร ผมก็เช่ามาได้บ้างอะไรบ้างโอ้บางองค์ก็เช่ามาไม่ได้บ้างครับ ก็แล้วแต่ครับเจ้าของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับวาสนาด้วยนะครับของพวกนี้ อันนี้วัดเกศไชโยนะครับพิมพ์7ชั้นนิยมนะครับ นิยม A ด้วยนะครับพระองค์นี้เนื้อสวยมากสภาพดีด้วยเนื้อดูง่ายนะครับ ใครเห็นก็สะดุดตานะครับพระองค์นี้ อันนี้องค์นี้ผมเช่ามา ก็แพงอยู่พอสมควรนะครับพอตอนนี้ ผมมาถ่ายลงหน้าเฟซผมแล้วตอนนี้ผมเริ่มมีชื่อไปแล้วนะพอตอนนี้จะเช่าเขาอีกเช่าไม่ได้แล้วในราคานั้นโหตอนนี้มาบอกมานี่เป็นล้านทั้งนั้นเลยครับ ตาย ผมเป็นคนดังไปเลยผมก็งง <laughs> ตอนแรกก็ไม่รู้จักกันนะครับก็โอเค ติดต่อซื้อเช่ากันมานะครับ พอตอนนี้พอรู้แล้วว่าผมลงพระลง YouTube บ้างอะไรบ้าง ปล่อยผมตอนนี้หลักแพงๆทั้งนั้นเลยเช่าไม่ลงเลย เช่าไม่ได้ครับเช่าได้ก็โหเงินจมไปเยอะนะครับถ้าเกิดเช่าพระองค์หนึ่ง นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดูด้านหลังอันนี้มวลสารเนี่ยเยอะแยะนะครับพระเดี๋ยวเรามองด้วยตาเปล่าก็ไม่เหมือนพระไม่มีอะไรนะครับแต่พระสวย เหมือนไม่มีมวลสารเยอะวัดเกตเหมือนเนื้อละเอียดสมัยก่อนนี้คนผู้ใหญ่จะหลอกเด็กว่าเฮ้ยพระวัดเกตเนื้อต้องละเอียดมวลสารจะต้องแบบว่า เหมือนไม่ค่อยมีเป็นจริงๆแล้วโดนโกหกกันทั้งเพนะครับ ผู้ใหญ่ชอบหลอกเด็กนะครับ วันนี้ทุกวันนี้เด็กจะหลอกผู้ใหญ่บ้างแล้วนะครับอันนี้มวลสารนะครับ แต่ผมก็เป็นคนให้เกียรติคนนะครับไม่ อยากมีเรื่องมีราวกับใคร ใครคิดดีก็ได้ดีใครคิดไม่ดีก็ เดี๋ยววันหนึ่งนะครับมีคนจีนเคยบอกผมอยู่คนหนึ่ง แต่ตอนนี้ท่านน่าจะเสียไปแล้วเขาบอกว่าเขาทำดีไปอะ สวรรค์ มีตาพูดเงี้ยใครไม่เห็นช่างเขา นั่นแหละ อยู่ เป็นยามเฝ้าเรืออยู่ของเตยนะครับคนจีนนะครับ ก็บริษัทโง่ฮกก็เลี้ยงมาตั้งแต่ นานจัดเลยนะครับบริษัทเรือ นี่อันนี้เป็นผมลืมให้ดูอันนี้เป็นทองนะครับตะไบทองนะครับอันนี้เป็นเพชรพลอยหรือเงิน เนี่ยเป็นแร่ เพชรแร่พลอยหรือว่าเป็นคอไซส์ขึ้นมาแล้วครับ เป็นวาวเหมือนเพชรนะครับ เป็นกระจกเหมือนกระจกเลยครับ ส่องแสงสว่างนะครับนำทางให้เราไปสู่ความโชคดีนะครับอันนี้ตะไบเป็นทองนะครับหนึ่งจุดเหลืองๆนี่นะซูมก็จะเป็นวงเลย เป็นตะไบเล็กๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเห็นนะ แล้วก็จะมีอีกหลายๆจุดนะครับ พระองค์นี้เป็นพระในยุคสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ นี่ก็เป็นตะไบทองนะครับเหลืองๆเล็กๆนี่ ดูเนื้อหามวลสารนะครับ <coughs> ชัดเจนนะครับพระองค์นี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่มือผมบ้าง นี่วางกับมือเป็นยังไง ชัดๆหน่อยอุ้ยจะล้ม พระสวยมากนะครับ พระไม่มีซ่อมไม่มีชำรุดเลยนะครับ พระสวยมาก พระองค์นี้ ถ้าองค์ไหนไม่เด็ดจริงผมไม่มาลงนะครับ คิดแค่นี้นะครับ เพราะว่าเราเป็นคนไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรนะครับเราจะเอามาลงอะไรเราต้องให้เด็ดไปเลยนะครับ เราเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งนะครับ พระองค์นี้เปิดอยู่1 ล้านนะครับใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ ต่อรองก็ได้นิดหน่อยนะครับผมก็ ง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเกิดไปเช่าในกรุงเทพอ่ะ ก็ 2-3 ล้านนะผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า ใบเซอร์ผมไม่เล่นนะครับ ใบเซอร์เก๊นะครับแท้ก็มีนะครับเพราะคนอ่ะบางคนอ่ะ หวังแค่ใบเซอร์นะครับต่างชาติบางคนก็โดนนะครับ ใบเซอร์ เช่าไปโดนใบเซอร์ ใบเซอร์แท้นะครับพระไม่แท้นะครับ พระแท้ใบเซอร์แท้ก็มีนะครับก็ผสมผสานกันไปนะครับ ระวังกันนะครับ แต่เนี้ยใครจะมาเช่าพระกับผมเนี่ย หัดดูกันมาเลยนะครับแล้วก็ค่อยมาดูพระ ดูกันให้เก่งก่อนค่อยมาเช่านะครับ มั่นใจแล้วค่อยมาเช่านะครับ แต่เชื่อใจผมผมก็มาเช่าได้ ผมไม่หลอกลวงใครแน่นอนนะครับคนอย่างผม แต่จะเชื่อใจผมกันมากแค่ไหนเท่านั้นเองนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวขอลากันไปก่อน แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมนี่ปีเสียได้ปีเสียมาตัวหนึ่งหยกนะครับหิน หยกนี้ก็คือหินนะครับแต่ว่าหินสวยนะครับออกเขียวๆแล้วก็มีการแกะสลักนะครับ ก่อนหน้านี้ปล่อยให้เฮียที่พุทธมณฑลไป2ตัวนะครับตัวเท่าฝ่ามือแต่ว่าคู่นั้นเช่ามาจากฮ่องกงนะครับนานแล้ว อันนี้ได้ในเมืองไทย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว มีนี่เจอหลวงปู่ทิมนะครับเดี๋ยวค่อยลงนะครับสังกติตอกตัวทอนะครับไม่มีโค้ดอุไม่มีนะนะครับเป็นตอกตัวทอเลยนะครับ อันนี้ไตเติ้ลไว้ก่อนนะครับจะลงหลวงพ่อกลวยทุกรุ่นให้ชมกันยังไม่ได้ลงเลยไม่ว่าง นี่ก็เป็น ตอนนี้ก็เก็บโอ่งเก็บอะไร น่ารักดี เก็บไปเรื่อยครับ เรือนะครับอยู่ในบ้านไว้ในบ้าน ก็น่ารักดีนะครับ ชอบอะไรน่ารักน่ารักนะครับหน้าบ้านมีแต่ของเก่าเต็มไปหมดแล้ว โอเคนะครับท่านใดสนใจอยากมาชมมาอะไรก็เชิญนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ นี่พระสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับจังหวัดอ่างทองนะครับ จากจ๊อยอ่างทองนะครับ คนธรรมดาคนหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะเดี๋ยวดูพอสังเขปกันนะครับ ส่องกับกล้อง 1200X ไปแล้วตอนนี้เราไม่ต้องมาส่องกับกล้องเล็กแล้วนะ เพราะว่า ส่องกับกล้องไอ้นี่ไปแล้ว อันนี้ ส่องให้ดูหน่อยหนึ่ง เพื่อเป็นแนวทางเผื่อไปเจอกันนะครับ ดูเนี่ยดูกับกล้อง 10x เนี่ยก็ดูแค่ได้แค่นี้นะครับ แต่ว่าคนดูเป็นก็จะเข้าใจนะครับ พระสมเด็จนี่ดูไม่ยากนะครับ พระเหรียญทุกวันนี้ก๊อปเยอะมากเลยนะครับเลเซอร์คอมพิวเตอร์มันทำเหมือนมากนะครับ ระวังกันด้วยนะครับ จะเช่าพระใหม่ๆจะเช่าพระเก่าๆนี่ทำกันมา ทุกพระนะครับที่ว่าดังนะครับ พระเหรียญ ใครใจร้อนใครรีบคือโดนนะครับ ใจเย็นๆไม่ต้องใจร้อนนะเวลาเราจะเช่าพระ เราเห็นว่าเฮ้ยพระองค์นี้ดัง มาหลุดมา จริงๆแล้วพระก๊อปเยอะนะครับทุกวันนี้ก๊อปเกรด A นะครับ ใจร้อนคือโดนนะครับ ใจร้อนและอยากได้คือโดนนะครับ ค่อยๆดูก่อนใจเย็นๆก่อนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ คอยติดตามกันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมจะลงพระเหรียญหลวงพ่อกลวยบ้างหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่บ้างครับ ก็ยุ่งมากครับไม่ค่อยมีเวลาครับ เดี๋ยวไลฟ์สดบ้างอะไรบ้างครับบางทีจะไลฟ์สดสัญญาณไม่ค่อยแรง โอเคนะครับ อันนี้กลับกล้องไม่ได้นะครับวันนี้ผมก็ลาด้วย น้ำเสียงได้ไหมครับ ลาด้วยคำพูดนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง ขอถ่ายรูปรูปหนึ่งนะครับเพื่อเอาไปเป็นหน้าปกนะครับ ไว้แต่งภาพหน้าปก โอเคนะครับ ก็กราบขอลากันไปก่อนนะครับ ฝากทุกๆท่านนะครับ ติดตามกันนะครับ แล้วก็ศึกษาร่วมกันไปได้นะครับ ผมไม่ได้ เน้นจะว่าต้องมาเช่าพระผมนะครับ พูดคุยกันได้นะครับ ผมเป็นคนง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิดด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังระบาดหนักเลยครับ สวัสดีครับ